ตึกสาทรพี่น้อง สูงดีครับ มาชมวิวข้างบน สุดยอดเลยครับนี่ ว้าว ตื่นเต้นมากๆ เลยนะครับ มีรถไฟนะครับ รถไฟจะไปบางหว้านะครับ อันนี้เขาเอิ้นคลองหยัง
ช่องนนทรีเฟส 1 ไง
สำบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์ ว้าว รถไฟพี่น้อง ไปรับชมเลยครับผม ตรงนี้มืดแน่เด้อครับผม เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ ข้างหน้าจะเป็นตึก AIA นะครับ โอ้ มีไฟด้วยครับ อันนี้ถ่ายฟุตบาทคนเดินนะครับผม บ่าวปีเตอร์เก็บภาพบรรยากาศให้นะครับผม มีไฟด้วย มีไฟด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่พี่น้องครับผม เปิดน้ำนะครับ ข้างหน้านี่ตึก AIA นะครับผม สวยงามจริงๆ นะครับ ตอนกลางคืน โอ้ย นี่พี่น้อง มีแต่ไฟนะครับผม นี่ตึก AIA เด้อครับผม บ่าวปีเตอร์เก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ซอย 1 นะครับ บ่าวปีเตอร์พูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม รอมีต้นไม้นะครับ นี่ครับผม ไปพี่น้อง ไปรับชมฝั่งนั้นเลยครับผม โอ้ย สวยงามจริงๆ สวยงามอลังการเลยครับ นี่พี่น้องตึก อันนี้ตึกไอ้สาทรนะครับนะ นี่พี่น้อง ความสูงงามเลยพี่น้อง สูง 170 หรือเปล่านะ บ่าวเตอร์ก็บ่ทราบกันนะครับผม นี่ตึกเมืองไทยนะครับ สูงที่สุดเลยนะครับ ไป เดินไปถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่านะครับ เดี๋ยวบ่าวเตอร์จะขึ้นสะพานลอยนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้นะครับ โอ้ย เบิ่งสะพานลอยพี่น้อง ขนาดสะพานลอยได้นี่มีเส้นสีเหลืองด้วยนะครับ นี่พี่น้อง โอ้ เนี่ยเบิ่งฝั่งนี้ก่อนนะครับ ถนนเมืองไทยนะครับ ว้าว นี่พี่น้อง เบิ่งตึกนะครับ ว้าว เบิ่งเอาสะพานลอยยังมีเส้นขาวเนาะ พี่น้อง ความสะอาดนะครับ ถ้าดังก็ขออภัยนำด้วยเด้อครับผม เสียงรถเนาะ เสียงมันจะดังนะครับผม ตึกสาทรพี่น้อง สูงดีครับ มาชมวิวข้างบนนะ สุดยอดเลยครับนี่ ว้าว ตื่นเต้นมากๆ เลยนะครับ เป็นรถไฟนะครับ รถไฟจะไปบางหว้านะครับ โอ้ ตอนกลางคืนสวยงามจริงๆ ไปพี่น้อง รับชมอยู่ข้างล่างเลยครับผม อันนี้เขาเอิ้นคลองหยัง
ช่องนนทรีเฟส 1 ไง
อ๋อ ช่องนนทรีเฟส 1 อ๋อเหรอ ไป พี่น้อง รถไฟมาครับนะ ต้นใบเตยเด้อพี่น้องนี่ โอ้ย หลายเลยครับ มาเบิ่งเอาพี่น้อง ตึกเมืองไทยสูง สูงที่สุดเลยครับนี่ พู้น ตึกสาทรเนาะ รถเมืองไทยพี่น้องเอ้ย ติดไฟแดงเนาะ มีฝรั่งพี่น้อง ซ้อนท้ายกัน สวยมากเลย บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับผม